สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพร้อมพันธ์ บุรพาครับรายการที่นี่ศรีโคตบูรณ์ สถานีวิทยุเสียงจากทหารเรือจากจังหวัดนครพนมครับขออนุญาต พาท่านผู้ชมมาที่อเมซอนปั๊มน้ำมันปตท.หน้าวัดอรัญญวาสครับมาทำไมครับ คือทุกปีครับพวกเราที่เป็นข้าโอกาสพระธาตุพนมเนี่ย ทุกวันที่11สิงหาตั้งแต่ปี 2520 มาแล้วครับ เรามีการ จัดกิจกรรม บูชาองค์พระธาตุพนมนะกิจกรรมต่างๆมากมายอย่างเช่นการเดินวิ่งอะไรต่างๆเพื่อเป็นการ สร้างศรัทธาให้กับบรรดาพี่น้องประชาชนหลังจากที่พระธาตุพนมได้ล้มลงเมื่อปี 2518 วันที่ 11 สิงหาคม 2518 ครับจากวันนั้นมาครับเริ่มจากคุณศิลครนยวัฒน์ผมต้องขอบคุณท่านนะที่ท่านมาอยู่ที่ธาตุพนมมาเป็นผู้จัดการไฟฟ้าและเริ่มกิจกรรมนี้ขึ้นมาหลังจากที่ท่านเกษียณแล้ว นะครับผมก็เลยในฐานะที่เป็นลูกหลานธาตุพนมก็เลยไปรับต่อมาเป็นเวลา31ปีแล้วครับนะครับเราทำกิจกรรมอย่างเช่นเดินวิ่งปั่นจักรยานระยะหลังนี่จักรยานเป็นที่นิยมมากเราก็เลยมีการจัดปั่นจักรยานเป็นประจำทุกปีในการบูชาองค์พระธาตุพนมในวันที่11สิงหาคมนะครับปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย50ปีแล้วเนาะ
ครับ
ครบรอบ50ปีแล้วครับที่เราได้ ทำกิจกรรมนี้ขึ้นมา แล้วก็เป็นบุญเป็นกุศลของทุกคนครับนะเจริญรุ่งเรืองทุกคนครับปีนี้ก็เช่นกันครับ ในปีนี้ครับผมขออนุญาตให้ทางท่านประธานชมรมปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพท่านสุรัตน์ก้องเกียรติกมลครับได้ เรียนให้บรรดาพี่น้องได้ทราบว่าเรามีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสุรัตน์ก้องเกียรติกมลนะครับประธานชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพจังหวัดนครพนม ในปีนี้นะครับได้ร่วมมือกับทางท่านพร้อมพันธ์ กุลภานะครับ จัดปั่นจักรยาน โดย เราจะเริ่มปั่นที่ลานพญาศรีสัตนคราชนะครับในเวลา 6.00 น.เราก็จะพร้อมกันอยู่ที่นั่นนะครับแล้วก็ 7.09 เราก็จะเริ่มปั่นออกจาก ลานพญาศรีสัตนคราชไปตามถนนหมายเลข212ครับผมไปสู่พระธาตุพนมนะครับซึ่งเราจะผ่าน อบต.บ้านกลางนะครับแล้วก็พระกลางทุ่งแล้วก็ ทานข้าวอยู่ที่ เทศบาล ตำบลธาตุพนม เสร็จแล้วตั้งขบวนก็ปั่นเข้าไปสู่วัดพระธาตุพนมอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งปีนี้เป็นปีครบรอบ50ปีที่องค์พระธาตุพนมล้มนะครับเราก็จะคงจะเป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ครับผม
ครับผมจะยิ่งใหญ่ไม่ยิ่งใหญ่อยู่ที่ศรัทธาของพี่น้องประชาชนครับคือถ้าเราบอกว่าปีนี้เราจะทุ่มเทเพราะว่า50 ปีแล้วนี่ความยิ่งใหญ่ก็จะตามมานะครับผมซึ่งในปีนี้ครับเราได้มีการประชุมหารือกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแล้วครับว่าเราจะพร้อมใจกันผมย้ำว่าเราไม่มีงบประมาณอะไรนะครับมาจากหัวใจทุกคนนะ
ครับ
ซึ่งใครมีอะไรก็เอามาฮักเพลงแบ่งปันซึ่งในปีนี้ครับ ผู้ที่จะบริหารจัดการในเรื่องของสถานที่เรื่องอะไรต่างๆหลักๆเลยก็จะเป็นบริษัทโตโยต้านครพนมจำกัดของเราครับน้องนกมานะฮะ ค่ะปีนี้เป็นยังไงน้องนก
ก็ทางโตโยต้านครพนมนะคะ ก็จะเตรียมในเรื่องของเวทีนะคะ แล้วก็เต็นท์สำหรับรองรับนักปั่นพร้อมกับอาหารว่างนะคะ ก็จะเป็นพวกน้ำดื่มพวกไข่ต้มพวกข้าวต้มอย่างเงี้ย
ครับผมครับเราร่วมศรัทธาด้วยกัน เพราะว่าโตโยต้านครพนมจำกัดของเราเนี่ยก็เป็นลูกหลานเป็นข้าโอกาสพระธาตุพนมครับในเรื่องของความปลอดภัยสำหรับนักปั่นนะครับผมได้ลูกอนุชาวรัญยูสุทนครับนายกสมาคมคู่ภัยศิษตะว่าไงลูก
พร้อมครับ พร้อมอำนวยความสะดวกเต็มที่ครับดูแลความปลอดภัยได้ครับ
ทุกอย่างพร้อมเลยนะ
พร้อมครับ
รถพยาบาลอะไรต่างๆพร้อมเลยนะครับผม
มีรถพยาบาลมีรถเครื่องเสียงด้วยครับ
ใช่ไหมครับทุกอย่างเลยเนาะ เอาทีนี้ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์เรื่องการรับสมัครนี่ผมมอบให้กับทางท่านอุทินสุทธิสารนะครับซึ่งเป็นผู้ตรวจการการเลือกตั้งนะฮะตำแหน่งปกติท่านนะฮะก็จะให้มีการ รับสมัครเดี๋ยวจะรับสมัครยังไงจะแจ้งข่าวยังไง
ครับผมจะทำเป็นเพจเป็นเว็บไซต์ลงไปนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านนั้นได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ให้มากๆครับเพราะว่าองค์พระธาตุพนมนั้นเป็นที่สักการะบูชาของคนไทยทั้งประเทศรวมทั้งมีชาวต่างประเทศมาด้วยนะครับ ทุกครั้งนะ เคยฝรั่งอะไรต่างๆก็จะได้มาปั่นจักรยานท่านลงชื่อไว้นะครับเดี๋ยวผมแจ้งท่านลงชื่อไว้ เพื่อว่าเราจะได้จัดเตรียมเรื่อง อาหารการกินเครื่องดื่มอะไรต่างๆให้พอเพียงครับผม
เอ๊ะจำนวนนี้เราจะรับเท่าไหร่ดีเอาเบื้องต้นก่อน
เบื้องต้น500 คนครับ
<laughs>
500 คน 500 คัน
ถ้าเกิดว่ามาเกินนั้นก็
ไม่เป็นไรได้ทั้งนั้น
แต่ว่ารีบมาแล้วก็แล้วกันนะฮะเพราะว่า
รีบสมัคร
คือทำไมถึงรับแค่นี้นะครับเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของ security เนาะ
ครับผม
ความปลอดภัยอะไรต่างๆด้วยนะครับการบริการเดี๋ยวไม่ทั่วถึงเดี๋ยวจะว่าแหละแต่ทุกคนที่จะมานะถ้ามาลงสมัครในการที่จะมาปั่นนะครับกรุณาเอาความศรัทธามาด้วย สำคัญที่สุดนะครับนะฮะท่านมีอะไรที่จะต้องจำเป็นนะต้องหามานะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับอยากกินอะไรต้องหามานะครับ
ครับ ครับผมครับ
เราก็จะมีเสริมบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ
ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะเราทำด้วยหัวใจ
ครับ ครับ
นะฮะทุกคนนะฮะทำด้วยหัวใจครับงบประมาณมีเท่าไหร่ไม่รู้ครับมีจากศรัทธาพี่น้องประชาชนนะฮะเพราะฉะนั้นแต่ท่านมาแล้วท่านไม่ต้องห่วงนะฮะในเรื่องต่างๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเอ๊ะเห็นบอกว่าจะเชิญทางลาวมาด้วยเหรอ
ครับผมก็จะมีเชิญทางนักปั่นจักรยานจากสปป.ลาวนะครับแขวงคำม่วนมาด้วยนะครับซึ่งได้เกริ่นกันในเบื้องต้นแล้วนะครับว่าจะ เชิญมาแต่ส่วนจะเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการและเดี๋ยวเราก็พิจารณากันอีกทีนึงครับผม
ครับผมครับโดยปกตินะ
ครับ
การที่ให้บรรดาพี่น้องทาง สปป.ลาวมานะครับเขามาด้วยศรัทธาเพราะว่าเขามีความศรัทธาในองค์พระธาตุพนมอยู่แล้วนะครับส่วนก็จะมาเป็นการส่วนตัวนะครับ
ครับ ใช่ครับ ปั่นอาวุธ
เวียงจันทร์
ครับเวียงจันทร์สุวรรณเขต
สุวรรณเขต บริคำไซ
ครับ
มากันทุกเมืองแล้วพอทราบข่าวนะฮะเพราะฉะนั้นท่านแจ้งมากันแล้วกันเพราะตัวนี้เราสามารถที่จะสื่อสารกันได้ความปลอดภัยผมได้ทางท่านผู้กำกับ
ครับ
พันตำรวจเอกจูศักดิ์ถาวรพจน์ครับเป็นไงท่านผู้กำกับครับ
ครับในเรื่องนี้นะครับที่พร้อมพันธ์ยุรภาที่มีการนำเรียนเชิญท่าน ผู้บังคับการตำรวจนครพนมก็คือท่านพลตำรวจตรีศักดิ์ชัยศักดิ์บรรเลงนะครับในความร่วมมือขอกำลังของสถานีตำรวจเมืองนครพนมบ้านกลางหลักศิลาและท่าพนมดูแลความปลอดภัยนักปั่นตลอดเส้นทางและชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพจังหวัดนครพนมนั้นท่านประธานชมรมคือท่านสุรัตน์ก้องเกียรติกมลจะจัดมาแชร์ทั้งหมด50 คนในการดูแลเส้นทางตลอดเส้นทางของนักปั่นจักรยานยนต์จักรยานครับ
ครับผมครับขอบพระคุณมากครับทีนี้ปากท้องเป็นห่วง เรื่องของการบริหารจัดการนะครับผมก็เลยอยากจะขอแนะนำให้เลขาทางชมรมปั่นจักรยานว่าเราจะไปพักทานอะไรยังไงที่ไหนฮะท่านเลขาครับ
ค่ะ
แนะนำตัวนิดหนึ่งครับคนอยากรู้จักชื่อ
สวัสดีค่ะพรทิพย์โสรินค่ะเลขาชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพนครพนมค่ะ
ค่ะ จุดพักของเราหลักๆจะมีทั้งหมด3ที่ จุดพักที่1ที่อบต.บ้านกลาง จุดพักที่2คือร้านชอบวัสดุ ซึ่งสนับสนุนเรามาทุกปี อีกจุดสุดท้ายก็คืออบต.พระกลางทุ่ง จุดนี้เราแค่แวะ ดื่มน้ำแล้วก็ตั้งแถวขบวนใหม่ แล้วก็เดินทางต่อไปที่ เทศบาล อำเภอธาตุพนมค่ะ
ครับผม นี่คือหลักๆนะครับที่นี่พอเราปั่นเริ่มปั่นนะครับเราก็จะไปแวะ เอาดอกไม้จากท่านนายกอบต.ท่าค้อทุกปีนะครับเขาก็จะมา เอาฝากดอกไม้บูชาองค์พระธาตุพนมซึ่งถือว่าเป็นประเพณีแล้วก็จะไปที่อบต.คำเท่านะครับและที่สำคัญที่สุดไปรับน้ำมนต์จากท่านพระอาจารย์มหาพิษณุปัญญาเศรษโถ วัดโกสมชิวาสบ้านกลางนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเราจะไปแวะที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลางนะที่ตรงนั้นท่านพรชัยมีอะไรบ้างเนี่ยครับวันนี้ท่านมาประชุมเองครับท่านนายกพรชัย เชิญครับ
ครับสำหรับผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับ สมกับที่เรารอคอยนะครับปี นี้ก็มาถึงอีกแล้วนะครับวันที่เราจะได้ไปร่วม ต้อนรับคณะปั่นจักรยานนะครับจาก อำเภอเมืองนครพนมนะครับไปธาตุพนมนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่เรากำลังรอคอยคือที่ตำบลบ้านกลางนะครับที่ตลาดสดบ้านกลางนะเราจะไปแวะนะครับแวะเพื่อไปรับประพรมน้ำมนต์จาก ท่านอาจารย์พระมหาวิษณุปัญญาเศรษโถนะครับไปแวะแล้วก็สิ่งที่สำคัญเราจะไป ที่องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองนครพนมตรงนี้นะครับฉะนั้นนักปั่นจักรยานทุกท่านนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลางยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคณะนะครับขอบพระคุณมากครับผมครับ
ครับผมครับที่ตรงนี้นะครับจะมี ท่านอดีตสสหลายสมัยท่านอรรถสิทธิ์ทรัพยสิทธิ์นะครับก็จะมาต้อนรับเราก็จะหาอะไรต่างๆมาให้พวกเราทานด้วยครับ พูดถึงประธานนะครับเรา ตกลงกันในที่ประชุมแล้วว่าจะ ไปกราบเรียนเชิญท่าน พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วนะครับซึ่งถือว่าเป็นบุคคลสำคัญที่ทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองของเรานี่
คุณตำรวจเอก
มากมายนะครับเป็นที่ยอมรับนะครับมาเป็นประธานให้ซึ่งไม่ทราบว่าจะได้รับความเมตตาจากท่านหรือไม่ผมจะพยายามนะไปกับเรียนท่านนะครับผมครับแล้วก็แขกผู้ใหญ่ที่เราเคยร่วมงานกันมาครับก็จะไปเชิญอย่างเช่นผมขออนุญาตเอ่ยนามท่านสุภชัยโพสุไม่ทราบว่าจะมาหรือเปล่าไม่รู้นายกขวัญนะท่านดร.สุภาพนีโพสุอย่างนี้เป็นต้นนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราทำงานมาร่วมกันโดยตลอดครับนอกจากนั้นใครจะมาได้ไหมได้ก็ไม่มีปัญหาเพราะงานนี้คืองานค่าโอกาสพระธาตุพนมนะครับผมครับเพราะฉะนั้น
ครับ
มันเกิดขึ้นจากศรัทธาไม่มีนะครับใครอย่าไปคิดนะครับว่าเหมลุงพร้อมจัดสุรัตน์จัดใครจัดนี่ไม่ได้นะผมไม่ไปไม่ใช่ครับเข้าใจผิดนะฮะอยากให้ท่านมาร่วมในกิจกรรมนี้ทุกคนนะครับผมครับท่านอะไรครับสุดท้ายขอเชิญ
ครับผมที่ผมได้รับการติดต่อมาก็มีนักปั่นจักรยานจาก กรุงเทพมหานครนะครับเขาก็ติดต่อมาแล้วนะครับประมาณน่าจะประมาณ10 คันนะครับซึ่งจะมาพักอยู่ที่นครพนมก่อนเสร็จแล้วก็จะเริ่มมาปั่นกับพวกเรานะครับเพราะว่าการปั่นจักรยานบูชาพระธาตุพนมนี่ มีชื่อเสียงทุกคนก็ศรัทธานะครับทุกคนศรัทธาที่อยากจะมาร่วมปั่นกับพวกเรานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งหมายว่าทางนักปั่นจากสามส่วนนะครับจากสกลนครจากมุกดาหารก็จะปั่นมาเจอกันอยู่ที่พระธาตุพนมด้วยนะครับซึ่งหลายๆจังหวัดเลยนะครับที่นักปั่นจักรยาน ของทางภาคอีสานไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์จากร้อยเอ็ดจากกาฬสินธุ์อะไรก็พร้อมที่จะมาร่วมกับพวกเราครับก็ขอเชิญทุกท่านนะครับ ต่อไปก็จะมีลิงก์ของท่านอุทินนะครับท่านก็จะทำเป็นลิงก์เพื่อจะสมัครที่รับสมัครนี่คือฟรีนะครับไม่ใช่ว่าเสียเงินนะครับฟรีแต่ว่า ทุกท่านจะต้องลงรายชื่อเพื่อพวกเราจะได้จัดเตรียมอาหารเครื่องดื่มอะไรให้พร้อมสำหรับพวกท่านนะครับ
ครับผมครับ
ขอบพระคุณครับ
สำหรับนักปั่นที่มาจากกลุ่มสนุกก็คือเราเคยทำเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะครับบางคนอาจจะไม่ได้มา เริ่มปั่นที่นครพนมของเรานะครับ ท่านสามารถที่จะปั่นมาจากสกลนครมานาแกและมารวมตัวกันที่ท่าพนมได้
ใช่ครับ
มุกดาหารมาได้เหมือนกัน
ครับใช่ครับ
นะครับแล้วก็มาไปบูชาองค์พระธาตุพนมพร้อมกันไปแห่ผ้าห่มพระธาตุพร้อมกันนะครับนะ
ครับ สำหรับนักปั่นที่อยู่ท่าพนมนะครับสามารถที่จะมาร่วมปั่นกับพวกเราได้โดยจะมาเริ่มปั่นอยู่ที่อบต.บ้านกลางนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลางนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าจะรวมตัวกันที่หน้า ตลาดมันก็จะจอแจนะครับเพราะว่าช่วงนี้ถนนด้านหน้าตลาดตอนนี้เขากำลังปรับปรุงนะครับปรับปรุงใหม่ก็เลยไม่สะดวกนะครับขอเชิญท่านไปรวมตัวกันที่อบต.บ้านกลางเลยครับ
ครับผมครับเพราะฉะนั้น ที่ธาตุพนมเป็นศูนย์กลาง แต่ถ้าหากว่าท่านจะมาร่วมเพื่อที่จะเข้าไปขอพรพร้อมกันท่านมาที่เทศบาลตำบลธาตุพนม
ใช่ครับ
นะที่อำนาจสำนักงานซึ่งเป็นจุดลำพวนใหม่ของเรานะฮะ
ครับ
อยากให้มารวมตรงนี้หลังจากที่เราทานอะไรเรียบร้อยแล้วครับเท่าที่เรามีนะ
ครับ
ครับก็จะเข้าไปกราบนมัสการองค์พระธาตุพนมนะครับซึ่งจะมีท่านพระอาจารย์สง่า
ครับ
นะฮะวันนี้จะปีนี้จะขอเวลาน้อยหน่อยนะพระอาจารย์เพราะว่าคนปั่นไปแล้วมันเหนื่อย
ครับ
<laughs> ยืนนานคงไม่ไหวนะครับครับนี่คือเป็นบุญเป็นกุศลที่พวกเราพร้อมใจกันทำมานะครับที่นั่งอยู่ตรงนี้ล้วนแต่เป็นข้าโอกาสพระธาตุพนมใครมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมคุณหมอคำม้วนมีไหมครับ
ครับ
ก็ขอเชิญชวนนักปั่นทั่วประเทศนะครับ ได้มาร่วมกิจกรรมนะครับ ปั่นบูชาองค์พระธาตุพนมของเรานะครับ เป็นประจำทุกปีนะครับในวันที่ 11 สิงหาคม 2568 ครับ
ครับผมครับ
ปีนี้ครบรอบ50 ปีพอดีครับ
50 ปีพอดีแล้วครับก็ถือว่าเป็นสิริมงคลสำหรับพวกเราที่เป็นข้าโอกาสพระธาตุพนมนะคำว่าข้าโอกาสพระพนมคืออะไรครับ คือผู้ที่ปกปักรักษาองค์พระธาตุพนมนะครับผมครับรวมถึงพ่อพญานาคเราด้วยครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะออกปั่นเนี่ยนะเราก็จะขอพรจากพ่อพญานาคและหลังจากนั้นเราก็ปั่นไปนะครับเป็นข้าโอกาสพระธาตุพนมที่เราจะมารวมตัวกันในการทำดีเพื่อ องค์พระธาตุพนมและก็เพื่อความเป็นสิริมงคลของพวกเราทั้งหลายนะครับ มีอะไรไหมครับ
ไม่มีครับ
มีใครเพิ่มเติมไหมครับ
ถ้าจะมาก็อย่าลืมจองโรงแรมล่วงหน้านะถ้าจะพักนะ
<laughs> คือถ้ามา
ไม่ใช่มาละหา
ใช่ไหมครับเพราะว่าวันต่อไปจะเป็นวันหยุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็ใครที่จะมาก็จะอย่าลืมจองโรงแรมมาแล้วกันนะครับโรงแรมนครพนมวันหยุดนี้จะเต็มตลอดเลยนะครับผม
ครับ
วันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับท้ายนี้ครับก็ต้องขออนุญาตอาราธนาเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันมีองค์พระธาตุพนม พระยาศรีสัตนคราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลประทานพรให้ข้าโอกาสพระธาตุพนมที่มาร่วมประชุมในวันนี้ตลอดถึงท่านที่ชมอยู่ทางบ้านผู้ที่จะมาปั่นจักรยานบูชาองค์พระธาตุพนมครับจงได้รับพรจากพระธาตุพนมและสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระยาศรีสัตนคราชปกปักรักษาท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะทำมาค้าขึ้นนึกคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
สาธุ
โอเค
5 นาที